สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแบบจำลองและองค์ประกอบของเอกภพกันใน part ที่หนึ่งนะครับ ชาวซูเมเรียนเมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อนคริสตกาล เป็นชนชาติที่มีอารยธรรมอาศัยอยู่บริเวณตอนกลางของเอเชีย ซึ่งเป็นดินแดนที่มีชื่อว่าเมโสโปเตเมีย และมีอักษรรูปลิ่มเรียกว่าอักษรคูนิฟอร์มครับ พวกเขาได้บันทึกข้อมูลลงในดินเหนียว เป็นตำแหน่งของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ และคิดว่าโลกแบน โลกอยู่กับที่ และเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอีกด้วย ชาวบาบิโลน ก่อนคริสตกาลประมาณ สองพัน ถึง ห้าร้อย ปี ได้มีการบันทึกการเคลื่อนไหวของดาวอย่างเป็นระบบ โดยอาศัยพื้นฐานของชาวสุเมเรียน เช่น ทำเคล็ดลับดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ ทำเส้นทางการขึ้นตกของดาว และทำนายการเคลื่อนที่ของดาว ทำนายการเปลี่ยนแปลงฤดูกาล จึงมีระบบเกษตรที่มีประสิทธิภาพสูง นอกจากนั้นยังได้มีการตั้งชื่อกลุ่มดาวบนท้องฟ้าอีกด้วยครับ